สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าวยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์การเข้ามาชมใหม่นะ ทั้งคนเก่าและคนใหม่ อ้าวช่องปู่เยี่ยมก็เป็นช่องเล็กๆอยู่นะยังไม่ถึง หมื่นเลยผู้ ติดตามนะยังน้อยอยู่ผู้เข้าชมก็ยังน้อยอยู่ อ่า งวดนี้ สองกับสาม มาตัวจะมาตัวไหนมันมาสิบมาหน่วยได้นะ ถ้าสองมาก็ ซัดตั้งแต่ห้าสองไปห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง กับถ้าสามมาก็ห้าสามหกสาม เจ็ดสามแปดสามเก้าสามนะ สามแปดแปดสาม สองแปดแปดสอง พวกนี้ น่าดูชมทั้งนั้นนะ เพราะว่าสองกับสามนี่วางสิบหรือวางหน่วยก็มาได้ทั้งนั้นนะครับผม อ่ะเรา ไปดูคลิปนี้มันจะวางตัวไหนนะ อิทธิพลเลข สองนะเลขสองมีอิทธิพลนะไปบวก เดินหน่วยไปสามแต้มนะ เลขออก หนึ่งหกก็หกเจ็ดแปดแล้วก็เอาสองบวก ไปสามแถวมันจะมาตัวไหนอ่ะตามชมนะครับผม เดี๋ยวเตรียมเครื่องมือกันก่อนนะ ปากกานะ แล้วก็ที่ป้ายหมึกนะ อ่ะตามชม อ่ะสตูดิโอเปลี่ยนไปนะน้ำเต็มท้องทุ่งเลยนะดูชัดๆนะครับผมมีแต่น้ำมีแต่น้ำนะ โอ้สุดหูสุดตาเลย ปลาก็ขึ้นมาเยอะนะโอ้ยพอได้น้ำก็เคี้ยวนะฝั่งนี้ นายังไม่ลงนะอ่ะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวปรับก้อนปรับกล้องแป๊บเดียวนะ เลื่อนลงสักหน่อยสูงอาจจะมองไม่เห็น กินเวลาสองนาทีนะหัวม้วนนี่ เราจะขอสักสิบนาทีอ้าวฟังคำเตือนกันก่อนครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองอ้าว เพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะเห็นฝ่ามือไหมนะ ฝ่ามือก็คือเลขแทนกันในฝ่ามือนะหนึ่ง หนึ่งหกสองเจ็ดสามแปดเก้าสี่ห้าศูนย์เลขแทนกันนะ อ่าเรามาดูอิทธิพลเลขสองนะ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะตามให้ชมเขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินไอสีเขียวนะ ตัวหนังสือไม่สวยก็ไม่เป็นไรแต่ ชมให้ ละเอียดนะจับทางปลายปากกาให้ดีนะ ใช้หลักหน่วยทำนะมาร์คให้หน่อยได้ไหมหลักหน่วยอยู่ตรงไหนนี่แหละ หนึ่งหนึ่งหกก็เอาหกนี่แหละมาทำนะ อ่ามาไข่นะเอาหกมานะ หกมาปรืดนะ หก เจ็ดแปดเขียนลงมาสามตัวอย่างนี้นะเป็นสามแถวนะ ต่อมานะแถวกลางนะ ก็บวกสองนะแถวนี้ก็บวกสอง แถวนี้ก็บวกสองนะบวกอย่างเร็วนะหกเจ็ดแปดอ่าแปดเก้าศูนย์บวกสองไว้ตลอดนะ ศูนย์หนึ่งสองอ่าได้เลขมาแล้วกี่กลุ่มครับผม ได้เลขเก้าตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวขาดอีก ยังขาดอีกนะเพราะมันเลขมันซ้ำกันนะอ่าอันนี้เป็นเลขโครงสร้างนะครับผม ยังไม่เอานะเราเขียนต่ออีก ศูนย์หนึ่งสองอ่าเขียนต่อให้ครบนะ ใช้ปากกาสีน้ำเงินดีกว่านะ อ่าเน็บข้างๆกันนี่แหละศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าจบแล้วนะ ตัวที่เราจะใช้นะ ใช้ตัวไหนนะใช้ตัวนี้นะ นี่เอาตรงนี้เลยนะ ขีดขึ้นไปอย่างนี้ขีดลงมาอย่างนี้นะ ขีดแทงขึ้นไปนะ ตัวที่จะเอา อ่ะ เก้านะ มันไม่ยืนตรงกลางพอดีเก้าไม่ยืนทำไมมันรอออกนะ เราจะสังเกตเห็นว่าแนวทางของตัวเลขนะ ไปที่พุ่งไปที่เก้าสองนะนี่จับ เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนะจับหมดเลยเผื่อพลาดนะ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองอ่าบรรทัดข้างล่างนะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ถ้าจับมีแค่นี้นะอ่าถ้าจับตัวกันนะตัวกันจะอยู่ริมนี้นะแปด ถ้าจับเก้านะ ถ้าจับแปด แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสองแปดห้า แปดเจ็ดได้มานะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่งแปดสอง แปดแปดแปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม แปดสี่นะ แปดหนึ่งแปดสอง แปดสามเอาแปดแปด ตรงนี้เป็นแปดห้านะ จะได้แค่นี้นะ สองตัว นี่แปดหนึ่งมาทางนี้นะ แปดสองก็มาทางนี้ อ่ามันเข้าของมันก็แล้วกันนะ ผลเข้าของมันนะ หกเก้าศูนย์นะครับผม ผลมาซะละมั้งเสียงดังแรงๆนะ อ่าทางงวดนี้นะ งวดที่จะออกนะหกเก้าศูนย์ อิทธิพลเลขสองไปยังไงมาตามต่อนะ ศูนย์นะ เอามาตั้งเลยนะศูนย์หนึ่งสองไล่ไปเลยนะ ก็สองสามสี่นี่มันบวกสองแล้วนะ ไม่เชื่อบวกดูนะ เออทางนี้ก็เป็นสี่ห้าหก เออบวกด้วยสองนะสองบวกสองบวก สองบวกนะ อ่ะเราขยับไปอีกแถวหนึ่งนะสี่ห้าหกหกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสองอ้าว สี่ห้าหกหกเจ็ดแปด เป็นโครงสร้างของตัวเลขนะ อ่าจะได้ตัวไหนนะมาชมกัน ได้ที่ตัวสามนะหลักสาม ผลมาจริงๆครับผม อ่าจับ ถ้าจับหลักสามนะเราจะได้ที่สาม สามสี่นะ สามห้าสามหกจับแบบไม่พลาดนะ สามเจ็ดสามแปด ขาดเก้าเอาไปเลยสามเก้านะ ถ้าจับหลักสองนะ หลักสองก็สองห้านะ สองหก สองเจ็ด สองสองสองแปดสองเก้า ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะ อ่าชุดที่น่าจะกลับนะ น่าจะกลับนะ ถ้าสามมาอยู่หน่วยเราก็กลับได้นะนี่กลับฝั่งนี้นะสี่สาม ห้าสามหกสาม เจ็ดสาม แปดสามเก้าสามแต่ถ้าสองมาก็ กลับที่ห้าสองนะหกสอง เจ็ดสอง แล้วก็แปดสองเก้าสองนะ ประมาณนี้นะ ยังไงยังไงก็ ตัวเด่นก็อยู่ที่สองสามเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนตัวนี้นะตัวเด่นแปดเก้านะเด่นแปดเก้า อ่าถ้าตัวเดียวก็เก้านะ เข้านะอันนี้ ถ้า เอฟ ซี แฟนช่องจะชอบสองหรือชอบสามก็ว่าไปนะมีประมาณแค่นี้กลับให้พร้อมนะ อ่ะหมดเวลาแล้วครับผมกับอิทธิพลเลขสองนะอำลาพาจาก นะ ถ้าเราจะจับเม็ดเดียวก็ ต้องไปเทียบกับสูตรอื่นๆนะ ถ้าน้อยชุดนะ แต่ประมาณดูแล้วเนี่ยก็ อยู่ประมาณนี้แหละนะ ห้าสามหกสามแปดสามนะ สามห้าสามหกสามแปด สองห้า สองแปดแปดสองนะ ถ้าอยู่ก็อยู่ประมาณนี้นะไม่ไกลกันนะฮะ อ่ะอำลาพาจากครับผมหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ทางช่องด้วยนะครับขอบกราบขอบพระคุณอย่างสูง อ่ะ ขอให้มีเงินเต็มกระเป๋านะ ร่ำรวยนะนำไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว